สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมมาแนะนำเหรียญรวยร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่โก๊ะตี๋เป็นคนจัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่คือตัวอย่างเหรียญนะครับเหรียญจริงนะครับนี่คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยให้ภาพรีรันไปเรื่อยนะครับนี่เลยนะครับความสวยของเหรียญนะครับนี่เลยคุณภาพเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยครับสร้างร้อยลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องหายากเป็นธรรมดานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญออกมาได้ น่าจะเดือนสองเดือนแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่เลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมเห็นพี่โก๊ะตี๋ไลฟ์สดอยู่นะครับประมาณไม่ถึงเดือนมั้งครับเหรียญรุ่นนี้ออกมานะครับนี่เลยด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับต่อไปอีกเหรียญสุดท้ายนะครับนี่ตัวอย่างเหรียญนะครับนี่เลยนะครับเพียวๆเลยนะครับ เหรียญเพียวๆเลยครับไม่ลงยานะครับนี่เลยด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ ต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่เลยนะครับ ย้ำนะครับพี่โก๊ะตี๋อารามบอยนะครับเป็นคนจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับต่อไปเป็นใบรายการนะครับนี่เลยนะครับใบรายการนะครับ สร้างหนึ่งร้อยลังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นว่ารวยร้อยปีนะครับหลวงพ่อปุญญากาโมนะครับพี่โก๊ะตี๋เป็นคนจัดสร้างนะครับ นะครับก็อ่านดูนะครับตามใบรายการนะครับก็จะมีรายการรุ่นเนื้อนะครับข้างล่างสุดเลยนะครับเป็นบรรทัดบรรทัดนะครับ ตัดไว้ให้อยู่นะครับรายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สิบแปดนะครับนี่คือรายการลุ้นโชคนะครับใส่ลงไปนะครับจำนวนต่อลังนะครับ สร้างหนึ่งร้อยลังเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับบวกลบคูณคูณหารกันเอานะครับว่ามันมีเท่าไหร่นะครับ หนึ่งลังครับก็จะมีจำนวนนะครับตามนี้เลยนะครับเขียนไว้ในรายการแล้วนะครับ สร้างหนึ่งร้อยลังพี่โก๊ะตี๋อารามบอยเป็นคนจัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นรวยร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ